พิมพ์บอยศิริชัยมาก็ได้นะครับ จี จี มันม่วนตัวถ้าพิมพ์ จี จี จบมันก็จะมีแบบอันมันก็จะมีแบบปืนยิงกัน ตึมตำตึมตำเป็นบ่ <laughs> นะครับนี่เห็นหลายวงนะครับที่เผชิญปัญหากับหลายๆอย่างเพราะว่าการผมสิบอกเลยว่าการเฮ็ดวงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายมันไม่ใช่แค่ประสบการณ์หรือเราอยู่กับสิ่งนี้แล้วมันจะช่วยอะไรได้นะครับเพราะทุกอย่าง มันมัน ปัญหาให้แก้มันมีเข้ามาใหม่เรื่อยๆทุกวัน แม้นเขาสิบอกว่าเขามีประสบการณ์หรือเราจะเก่งขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับ เขาสิไว้ใจ อะไรไม่ได้เลยถ้าเราไม่รู้เอง ไม่ได้ทำเอง นะครับมันควบคุมยากมันจะมา เป๊ะเหมือนการทำงานบริษัท นะครับสิเป๊ะทุกอย่างรายละเอียดทุกอย่างต้องเข้าระบบนี้มันเป็นไปไม่ได้ผมท้าให้เลย มันเป็นการ มันมันยังเป็นระบบแบบ แบบจังไดล่ะ ระบบแบบ แก้ไขไปตามสถานการณ์ไหมมันบอกว่าถือ นะครับการบริหารวงนี่แล้วมัน มันจะมาบริหารแบบบริษัทหรือมันจะคิดว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะง่ายเหมือนที่เราคิดอ่ะ มันมันก็บ่ได้ นะครับ แต่ผมก็เจอเจอมาหนักแต่ผมเป็นคนบ่ค่อยบ่ค่อยเว้า เรื่องลบก็มีแต่สู้เอาสู้เอาให้มันผ่านไปเพราะเฮาเลือกแล้วแต่ว่าก็ เฮาก็ต้องเบิ่ง สภาพเจ้าของให้มันดีแต่บางครั้งเราก็คิดผิดอยู่นะ บางเรื่องเราก็คิดผิดบางเรื่องเราก็พลาดแต่เฮาก็ เฮาก็ต้องประคองไปในเมื่อเราตัดสินใจผิดหรือเราคิดผิดหรือเราทำผิด หรือเรา เจอ อะไรที่มัน ที่มันเกิดจากการกระทำของตัวเองแล้วมันพลาดอ่ะเฮาก็แต่ว่าเฮาก็ต้องประประคองสถานการณ์ไปเรื่อยๆแล้วเวลามันจะเป็นคำตอบเองว่าเราจะ แก้ไปในทางไหน อืมก็ให้กำลังใจวงขวัญใจแฟนๆ ครับ ก็ ลอง พักเบิ่งก่อนแล้วก็ถ้าเรายังมีใจอยากทำตรงนี้ต่อมันก็ไม่สายเพราะว่าเรายังมีลมหายใจอยู่มันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ความดังมันความดังเนี่ยมันบ่คงที่หรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่คงที่หรอกแต่ถ้าเราถ้าเราประคองมันไปได้ถ้าเราเสมอต้นเสมอปลายมีพรรคพวกมีทีมนะครับมันก็สิเฮ็ดให้มีงานให้ต่อยอดไปเรื่อยๆบางครั้งเราจะเรียกค่าจ้าง ตายตัว แบบเว้าคำเดียวเลยไม่มีพรรคไม่มีพวกไม่มีเพื่อนไม่มีฝูงถึงเวลานั้นที่เราไม่มีชื่อเสียง มันจะ หยุดเลยมันจะจบเลยแต่ถ้าเราในวันที่เรามีชื่อเสียงแต่เรายังเอื้อเฟื้อ กับคนอื่น ที่เคยช่วยเหลือเรามาและเราก็หวัง อาอาจจะได้ช่วยเหลือกันในอนาคตอย่างเสียแบบนำเพิงเลือเสือเพิงปลาบางงานมันก็อลุ่มอล่วยลดให้กันบ้างหรือไปช่วยกันบ้างงานฟรีเราก็ไปบ้าง อย่างเสียในวันที่เราไม่มีชื่อเสียงเราก็อาจจะได้งานจากพรรคพวกเราที่เราเคยช่วยเหลือกัน นะครับมันผมเชื่อแบบนั้น เนี่ยครับมันจังเฮ็ดให้หมอลำใจเกินร้อยเฮามีงานอย่างต่อเนื่องมาด้วยความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่พี่ๆ แม่ๆรวมถึง ทางฝ่ายสงฆ์นำหลวงพ่อหลวงปู่ที่เพิ่นเมตตาใจเกินร้อยที่ผมพยายามกับเข้าหาแล้วก็ แม้กระทั่งตอนนี้นะครับ ถึงเฮาบ่ได้เจออย่างน้อยก็ได้ไปทักทายไปโทรหาถามข่าวถามข่าวกันก็อาศัยตรงจุดนี้นำนะครับถ้าอาศัยชื่อเสียงอย่างเดียวมันมันอยู่ได้ไม่นานหรอกครับพอวันที่เราไม่ค่อยมีชื่อเสียงคนดูน้อยงานจ้างก็จะลดลงนะครับแต่ถ้าเรายังมีความดีอยู่เรายังเคยช่วยเหลือคนอื่นเฮาก็อาจสิมีงานต่อไปในภายภาคหน้าในวันเราเราไม่มีชื่อเสียงแต่ก็ยังมีคนจ้างจ้างอาจจะอาจจะเป็นจ้างอีกแบบไหนก็แล้วแต่นะครับแต่เราก็ยังจะมีงานเรื่อยๆ นะครับ